ครับสวัสดีครับช่างตุ้มครับ วันนี้นะครับผมทำหัวสีระบบงานหนักนะครับ ที่ลูกค้าส่งมาทำและ ลูกค้าที่มีปัญหานะครับ ส่งมาทำ ครับ เดี๋ยวผมจะมาบอกแต่ละหัวนะครับว่า มันมีปัญหายังไงบ้างนะครับ มีหัวหนึ่งนะครับ ที่ลูกค้าเพิ่งซื้อเครื่องด้วยซ้ำนะครับสีข้าวหนึ่งกระสอบ เพิ่งสีไปเองนะครับ แต่ทำไมมัน มันมีปัญหาและเม็ดข้าวหักทำไมลูกค้าได้ส่งมาทำนะครับ ลูกค้าบอกว่าเพิ่งซื้อนะครับ แล้วค่อยมาเจอผมเนาะ นะครับมาดูหัวแรกก่อน หัวนี้ ของ คุณพี่สมปอง อยู่ที่นครพนมนะครับ ผมจัดเข้าระบบงานหนักนะครับ หัวนี้พี่เขาสั่ง สั่งซื้อเลยนะครับ เจ้านี้ใช้งานหนักมากนะครับ เคยส่งหัวสีมาให้ผมทำแล้วนะครับสองหัว แล้วก็พี่เขาก็ เป็นลูกค้ามาตลอดแต่พี่เขาสีหนักมากนะครับ วันหนึ่ง น่าจะยี่สิบกระสอบถึงสามสิบกระสอบได้นะครับแต่พี่เขามีสองเครื่อง นะครับ แต่ก่อนนะครับ ระบบสีข้าวมีปัญหานะครับสีข้าวไม่ค่อยสะอาด ครับเม็ดไม่สวย แล้วก็ข้าวไปกับลำเยอะ นะครับ ผมก็เลยแนะนำพี่เขาแต่ก่อนเนาะ ทีนี้ พี่เขาส่งระบบหัวสีพี่เขามาให้ผมทำสองหัวแล้วนะครับอันนี้คือพี่เขาสั่งไป ทั้งหัวเลย นี่นะครับทั้งหัวระบบงานหนัก อย่างนี้นะครับ พี่เขาไม่ได้เทิร์นอะไรเนาะก็คือซื้อไปเลยทั้งหัว หัวนี้ผมจบให้พี่เขา ห้าพันสามร้อย นะครับ จัดเข้าระบบงานหนักเรียบร้อยนะครับ พี่เขาเป็นลูกค้าประจำอยู่แล้วครับ เก่าไม่ว่านะครับขอแค่ตอบโจทย์เท่านั้น นะครับ เฉพาะหัวสีหัวนี้ ห้าพันสามร้อย นะครับ แต่ถ้า ลูกค้า turn อะไร turn อะไรเก่าให้ผมนะครับก็จะจบอยู่ที่ประมาณ สี่พันสามร้อย นะครับรวมส่งกลับ หัวนี้จะไปอยู่ที่ นครพนมนะครับ ความจริงผมอยากให้พี่เขาเข้ามาคอมเมนต์มากนะครับ ว่า พี่เขาสั่งไปแล้ว สองสาม หัวนะครับ มันใช้งานเป็นยังไงนะครับใช้หนักๆได้หรือเปล่า นะครับสีข้าวสะอาดไหมนะครับ อันนี้พี่เขามั่นใจแล้วนะครับ ส่วนหัวนี้ผมทำให้พี่เขาพิเศษนะครับบล็อกนี้ด้วย นะครับข้าวเดินเร็วมากบล็อกนี้นะครับ หัวนี้จะไปอยู่ที่นครพนมนะครับของคุณพี่สมปองนะครับ ทำเสร็จวันนี้สามหัว ผมก็จะแพ็คส่งให้ลูกค้านะครับ หัวนี้พี่เขาโอนมาแล้วนะครับ แล้วก็ นี่ครับ หัวนี้ เป็นรุ่น เป็นของไทท็อปนะครับรุ่นท็อปแกนหรือเปล่าพี่เขาบอกนะครับ พี่เขาเพิ่งซื้อด้วยซ้ำนะครับสีข้าวไปหนึ่งกระสอบ นะครับส่งมาให้ผมทำตอนแรกพี่เขาซื้อหน้าแปลนไปนะครับ พี่เขาก็เลยดูคลิปมาเรื่อยๆนะครับ ก็อยากให้ผมจัดเข้าระบบงานหนักให้ผมจัดเข้าเรียบร้อยนะครับมีชุดล็อกตะแกรง นะครับ ระบบงานหนักอย่างนี้นะครับผมจบให้หัว หัวหนึ่งนะครับ เปลี่ยนแกนพร้อมลูกปืนพร้อมตะแกรงพร้อมชุดล็อกนะครับพร้อมหน้าแปลน สี่พันสามร้อย นะครับ แต่ว่าของพี่เขาซื้อหน้าแปลนไปแล้วนะครับตอนแรกว่าจะไม่ได้เปลี่ยนแกนนะครับผมมาดูแล้ว เดี๋ยวผมเอาให้ดู นะครับทำไมมันมีปัญหา เห็นไหมครับ เดี๋ยวผมให้ดูใกล้ๆ อันนี้ใหม่ๆอยู่เลยนะครับยังไม่มีการสึกหรอใดๆนะครับ แต่ว่าทำไมนะครับผมถึงแนะนำให้พี่เขาเปลี่ยนแกนเลยนะครับ หัวนี้ผมจบให้พี่เขา สามพันสองร้อย นะครับเพราะว่าพี่เขาซื้อตัวนี้ไปแล้ว อ่า เนี่ยนะครับ การสีข้าว เนาะ ปกติเนี่ยมันต้องกินทั้งแกนนะครับเห็นไหมครับ อของใหม่โรงงานเนี่ยเขาจะพ่นสีมานะครับมันจะเป็นสีฟ้าๆเหมือนอย่างเงี้ย ทั่วทั่วแกนเลย นะครับแต่ว่า พอดีเครื่องมันทำงานแล้ว ทำไมตรงนี้ สีไม่ สีมันยังเต็มอยู่นะครับแต่ตรงนี้ใสๆ เห็นไหมครับ เนี่ยครับ เครื่อง เครื่องรุ่นที่เขาลดสเปคนะครับ เขามาขายราคาถูกได้ ทำไมนะครับมันมีปัญหาเร็ว เนี่ยครับก็อย่างเงี้ย เนี่ยครับการตั้งมาร์ค ลูกปืนที่ใช้ เบี้ยวด้วยซ้ำนะครับตัวที่ผมถอดออก เนี่ยครับ การกินตรงนี้เนี่ย เขาทำมาเนี่ยครับ การที่จะเลือกซื้อเครื่องสีดีๆสักเครื่องนะครับดูนานๆนะครับอย่าไปดูที่เขาตัดต่อเยอะ นะครับ อย่าไปดูที่รีวิวนะครับถ้าเกิดว่ารีวิวดีๆรีวิวดีๆการทำงานดีๆไหล มีประสิทธิภาพนะครับถ้าไม่ สีให้ดูจริงๆกับตานะครับ ความจริง ต้องซื้อ เครื่องที่เราเห็นกับตาแล้วก็ ทำให้ทำให้เห็นเลยนะครับทั้งคลิปนะครับไม่มีตัดต่ออย่างนั้นมั่นใจได้นะครับจะไปซื้อค่ายไหนก็ได้ เนี่ย เห็นไหมครับ มีรอยนะครับนะครับทำให้เนี่ย การใช้งานระยะยาวนี่ครับบิด แกนจะบิด อันนี้คือ ใช้งานไม่ได้นะครับ เนี่ยผมก็เลยได้เปลี่ยนแกนให้พี่เขานะครับ หัวนี้ผมจบให้ สามพันสองร้อย ครับเปลี่ยนแกนแล้วก็ทำชุดล็อก นะครับ ก็เอาไปใช้งานหนักๆนะครับ วันนี้พี่เขาโอนมาแล้วนะครับ ก็ทำเสร็จผมจะจัดส่งให้วันนี้ ส่วนหัวนี้ ผมจะนำเครื่องไปส่งที่ มุกดาหารนะครับ หัวนี้ลูกค้าโทรมาบอกว่าจะซ่อมเครื่องนะครับ แต่ ลูกค้าก็เลยอยากได้เครื่องใหม่ด้วย ผมจะนำไปส่งเองแล้วก็เอาหัวนี้ไปติดตั้งให้ลูกค้าด้วยนะครับหัวนี้ก็จัดเข้างานหนักเหมือนกัน มีชุดล็อกตะเกียงนะครับแล้วก็จัดเข้าระบบแซมสามเหมือนกัน หัวนี้ผมจบให้ สี่พันสามร้อย นะครับแล้วก็จะเอาของเก่าของลูกค้ากลับมาด้วยนะครับเป็นการเทิร์นอะไร นะครับ วันเสาร์นะครับผมจะขึ้นมุกดาหารครับ ส่วนลูกค้าท่านไหนที่ อยู่ทางผ่านนะครับก็โทรเข้ามาได้นะครับ วันเสาร์ที่จะถึงนี้นะครับเสาร์ที่เท่าไหร่อ้อม
วันเสาร์ที่ ยี่สิบแปด
วันเสาร์ที่ยี่สิบแปดนะครับผมจะขึ้นมุกดาหาร ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้าผมจะอยู่ฝั่งนั้นนะครับ มุกดาหารสกลนคร นะครับ วันนี้ผมจะนำติดตั้งเอง เป็นเครื่องของเศรษฐีน้อย นะครับ พอดีผมมีหัวตรงตรงรุ่นพอดีผมก็เลยทำไปเลยนะครับ แล้วก็เอาไปติดตั้งให้ลูกค้าเลย ครับ ส่วนใครที่อยากจะส่งเข้ามาจัดเข้าระบบงานหนัก นะครับก็ติดต่อมาที่เบอร์ผมได้นะครับศูนย์ เก้า ห้า หนึ่ง หก เก้า เจ็ด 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 สองนะครับ หรือว่าโทรมาสอบถามก่อนก็ได้นะครับเครื่องมีปัญหายังไงนะครับ อยากได้เครื่องแบบไหนนะครับอยากได้เครื่องสีดีๆสักเครื่องนะครับ มือหนึ่งมีนะครับมือสองผมก็มีนะครับ อยากได้ราคา ประมาณเท่าไหร่มีงบเท่าไหร่นะครับโทรมาสอบถามผมได้นะครับ ครับยังไงก็ฝากติดตามคลิปต่อไปของช่างตุ้มด้วยครับสวัสดีครับ